แนะนำหนังสือที่จะอ่านไปสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมิวจะมาแนะนำหนังสือที่หมิวอ่านก่อนไปสอบนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะ พี่ๆน้องๆถามมานะคะว่าหมิวอ่านหนังสืออะไรก่อนที่จะไปสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะ ก็คือหมิวอ่านหนังสือของเพื่อนบ้านค่ะ หนังสือของเพื่อนบ้านมันดีตรงไหน ดีตรงที่ 1 แยกหมวดหมู่ให้เราค่ะ มันจะมีทั้ง 5 หมวดใช่ไหมคะ เขาก็จะแยกเป็นหมวดเป็นหมวดให้เรา ดีมากๆ 2 highlight point ให้ด้วยค่ะ ก็คือในโจทย์นั้นๆ มันจะมี point ของมันใช่ไหมว่าเราควรจะจำแค่ point ไม่ต้องจำทั้งโจทย์ เมื่อก่อนหมิวไม่รู้ค่ะ แล้วหมิวมาเข้าใจหนังสือเพื่อนบ้านหมิว get เลย เพราะเขาไฮไลท์ให้ ในโจทย์คำถามหนึ่งมันจะมี point ของมัน point ในแต่ละโจทย์มันเขาก็จะใส่สีแดงให้ค่ะ แล้วทำให้เราจำได้ง่าย อันนี้ก็คือเวลาเราจำข้อสอบนะคะจำแค่ point มันค่ะ ไม่ต้องจำทั้งโจทย์นะคะจำแค่ point มัน แล้วก็ 3 ค่ะ มี MP3 เสียงคนเกาหลีให้ฟังด้วยค่ะ อันนี้คือสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใจหลักในการสอบตรงคือ เราต้องฟังเสียงคนเกาหลีให้ออกค่ะว่าเขาถามเราอะไร แล้วมันดีตรงที่มันมี MP3 เสียงคนเกาหลีให้ฟังค่ะ เราก็ฝึกฟังไปด้วยนะคะ ฝึกฟังไปด้วย ฝึกจับ point จับ point ในโจทย์นั้นๆค่ะมันแบบว่า มันดีมากๆเลยค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าหนังสือเพื่อนบ้านเรานะคะ เพื่อนบ้านเราค่ะ ได้สัญชาติเกาหลีเยอะมาก ได้เยอะมากจริงๆ แล้วเขาเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ กลุ่มใหญ่ก็คือเขาติวกันทุกวันเลยอะเขาติวข้อสอบขอสัญชาติกันทุกวันเลย ถ้าจำในหนังสือนี้ได้นะคะหมิวบอกเลยค่ะ ถ้าจำในหนังสือ 300 ข้อที่ออกบ่อยจำได้ไปสอบเลยค่ะ ไปสอบเลย ถ้าจำได้นะคะทำใจขนาดหมิวอะหมิวจำได้แค่ 140 ข้อหมิวไปยื่นเอกสารเลยค่ะ อันนี้ก็คือแบบหมิวแบบใจร้อนด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะว่าทำยังไงให้จำข้อสอบได้แม่นๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ